ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงไวในโลกยุค generative เอ ไอ แบบนี้นะครับ ถ้าคุณมี super power นี้ วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาคุยถึงเรื่องของจิตวิทยาของความช่างสงสัยกันครับไมเคิลเดลเนี่ยที่เป็นคนก่อตั้งบริษัท Dell Technology ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับผมให้ความสำคัญกับ curiosity หรือว่าความช่างสงสัยอย่างมากเลย เพราะความช่างสงสัยนี่แหละเป็นเหมือนกับ super power ของพวกเราที่เรามีติดตัวมาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้พัฒนามันอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาชวนคุยกันว่าเราจะพัฒนาความช่างสงสัยของเราได้อย่างไรบ้างครับจริงๆ พอเรามาพูดถึง generative เอ ไอ นะครับ ก็คือ เอ ไอ หรือเทคโนโลยีที่สามารถผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น text หรือว่ารูปภาพหรือว่า story อาจจะเป็นหนังสร้างหนังขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยคนก็จะบอกว่าเออเราอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงไวของโลกยุคนี้เหลือเกิน ไม่สามารถปรับตัวทันอาจจะตกงานหรือเปล่า แต่นี้ถ้าเรามามองเรื่องของความช่างสงสัยครับอาจจะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่ง หรือว่าเป็นพลังพิเศษอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถพัฒนา และจะทำให้เราไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วบนโลกใบนี้นะครับ สิ่งที่จะสามารถช่วยให้คุณพัฒนาความช่างสงสัยได้เนี่ยหนึ่งก็คือลองเปลี่ยนวิธีครับจากการที่เรามองถึงความช่างสงสัยเป็นเรื่องของกระบวนการในการทำงานใช่ไหมครับองค์กรอาจใช้ความช่างสงสัยบอกว่าให้คุณคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาสิและการตั้งคำถามนี่แหละก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองเหนือ เอ ไอ เหล่านั้นนั่นเองครับอย่างที่สองครับวิธีการพัฒนาความช่างสงสัยของเรานะครับลองเปลี่ยนบรรยากาศดูเปลี่ยนที่ทำงานบ้างหรือว่าพยายามจะออกไปหาบรรยากาศใหม่ๆในการทำงานอาจจะทำให้เรามีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับแล้วฝึกเรื่องนี้ได้ตลอดต่อเนื่องก็จะทำให้เรามีความช่างสงสัยมากขึ้นนั่นเองนะข้อที่สามครับสามารถที่จะรวมกลุ่มกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่สนิทกันนอกที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับอาจจะตั้งเป็น Book Club หรือว่า Movie Club พูดคุยกันถึงเรื่องราวเหล่านั้นก็ได้ครับแล้วก็ตั้งคำถามมาระดมสมองร่วมกันอันนี้ก็อาจจะเป็นไอเดียที่ทำให้เราสามารถฝึกความช่างสงสัยมากขึ้นได้ด้วยนะครับข้อที่สี่ครับจะต้องพยายามสร้างบรรยากาศของการตั้งคำถามแบบโง่ๆขึ้นมาการตั้งคำถามแบบโง่ๆคืออะไรนะครับคือหลายครั้งเวลาที่เราจะพูดคุยอะไรกันในองค์กรเนี่ยเราอาจจะกลัวว่าเราพูดแล้วมันดูโง่หรือเปล่านะถ้าเราสามารถที่จะหัวเราะให้กับทุกๆเรื่องแล้วก็ทำให้เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่ใครก็พูดได้ไม่ว่าจะโง่แค่ไหนนะครับก็สามารถที่จะตั้งคำถามมันขึ้นมาแล้วทุกคนก็จะได้มาเรียนรู้จากคำถามเหล่านั้นกันมันจะทำให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยเกิดความช่างสงสัยมากขึ้นและกล้าที่จะพูดมากขึ้นนั่นเองครับข้อที่ห้านะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือนอกจากที่คนในองค์กรแล้วเนี่ยตัวเราที่เป็นพนักงานนะครับพยายามที่จะฝึกทักษะความช่างสงสัยแล้วเนี่ยอาจจะต้องมาจากผู้นำด้วยผู้นำในองค์กรเนี่ยจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีครับแล้วก็ทำให้คนอื่นเห็นว่าเราก็กล้าที่จะพูดกล้าที่จะตั้งคำถามโง่ๆเหมือนกันเพราะถ้าผู้นำเป็นคนที่ส่งสัญญาณเหล่านี้แล้วครับคนในทีมก็อยากที่จะลองคิดลองทำอะไรใหม่ๆเช่นเดียวกันสรุปนะครับพูดถึงห้าเรื่องด้วยกันที่จะพัฒนาความช่างสงสัยนะครับหรือว่า curiosity นั่นเองถ้าเรามีความช่างสงสัยและกล้าตั้งคำถามใหม่ๆแล้วเนี่ยเรานี่แหละจะสามารถปรับตัวได้รวดเร็วแล้วก็ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคนี้นั่นเองนะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ